ตั้งอกตั้งใจฝึกตนหัดนอนตื่นดึกลุกเช้าผู้ปฏิบัติธรรมมันต้องเป็นอย่างนั้นจะไปทำตนเหมือนอย่างคนที่หนักไปในกามคุณนั่นไม่ถูกต้องเลย ตอนหัวรุ่งอากาศเป็นอุตุธาตุอากาศไม่หนาวนักไม่ร้อนนักพอดีพอดีตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาทำจิตธุระอะไรไปมามันก็หายง่วงกายก็เบิกบานใจก็เบิกบานนี่เรียกว่า เป็นผู้ตื่นอยู่ไม่หลับไม่ไหลตื่นต่อมัจจุราชคือความตายคนเราหนีตายไม่พน้นมานนี้การตายนี่ทุกคนก็รู้ดีแหละว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่นี่ปัญหามีอยู่ว่าตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน อย่าไปเกิดที่สุขหรือที่ทุกข์เพราะมันมีทางไปสองทางปัญหามันอยู่ตรงนี้ดังนั้นนะพระพุทธเจ้าก็จึงได้ทรงสั่งสอนพุทธบริษัทให้ตื่นตัวอยู่เสมอใครๆก็อยากจะมีความสุขอยู่ในโลกนี้ก็ต้องการมีความสุข เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ต้องการให้เป็นสุขสบายไม่มีใครต้องการทุกข์เมื่อเป็นเช่นนี้ความสุขความทุกข์มันเกิดจากอะไรเราต้องคิจารณาดูให้เห็นมันก็เกิดจากการกระทําน,นี่จะให้มันเกิดขึ้นเองลอยๆนะั้นไม่ได้เลยความสุขความทุกขนะ์ มันเกิดจากการกระทำความดีหรือความชั่วแต่ในอดีตชาตินหนลังนุู่นด้วยมันเกิดจากการกระทำดีหรือทำชั่วในปัจจุบันนี้ด้วยอย่างเช่นความทุกข์กายอย่างนี้นะบุคคลได้ร่างกายมาไม่สมบูรณ์บกพ้องอะไรต่ออะไร มีโรคภัยอันร้ายแรงเบียดเบียนรักษาอย่างไรก็ไม่หายนั่นมันก็เกิดจากการกระทำในอดีตนูน่นตนไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นทรมานสัตว์อื่นให้เจ็บให้ปวดให้ทนทุกขทรมานอดอาหารต่างๆกรรมนั่นมันก็ตามมาสนองเอา ทางร่างกายนี่นะาทางจิตใจเป็นทุกข์ใจก็พอเหตุว่าไม่ได้สั่งสมบุญกุศลคุณความดีใส่ตนมามากมายทำความดีก็เพียงเล็กๆน้อยๆแล้วความชั่วมันมีมากกว่าความดีก็เกิดมาในโลกนี้ จิตใจก็ไม่ดีมีแต่กครรมตะเวนมารบกวนใจกขวุ่นวายเดือร้อนหนาแน่นไปด้วยความโลภโกรธหลงนี่แหละคนเราจะทุกข์กายหรือทุกข์ใจนะมันเกิดจากการกระทําอย่างนี้แม้จะสุขกายหรือสุขใจมันก็ก็เช่นเดียวกันนะกลงกันข้ามนะอะืก็ทําดีน,นั่น่ะ เมื่อทำดีด้วยกายกายไม่เบียดเบียนใครไม่ทำใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไม่ทรมานใครอย่างนี้นะมีแต่ทำความดีเอื้อเฟื้อเกื้อคูลแก่ผู้อื่นให้เป็นสุขสบายไปรู้จักเคารพนบน้อมต่อบุคคลที่ควรเคารพรู้จักกราบไหว้บุคคลที่ควรกราบคนไหว้ บุคคลผู้มีอุปการะคุณแกต่ตนหนึ่งที่ควรกราบควรไหวละบุคคลผู้มีคุณวุฒิสูงกว่าตนถึงท่านจะไม่มีอุปการะคุณแกต่ตนตนก็ต้องแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนตอ่อเพราะบุญของตนน้อยกว่าเพื่อนเพื่อนบุญมากกว่าเราบุคคลผู้ รู้จักประพฤติอ่อนน้อมทอมตนทางกายดังกล่าวมานี่นบุญกุศลนั้นมันก็ส่งให้มาเกิดในตระกูลสูงถ้ามาเกิดในโลกนี้อีกอมีร่างกายสวยสดงดงามสมบูรณ์พูนสุขก็อย่างนี้นะี พูดถึงการกระทํานี่นะมันเป็นเช่นนี้เนะี่ยในกันคิดกันตรองดูให้ดีทีนี้เมื่อทําความดีด้วยกายเข้าไปแล้วก็หมายความว่าจิตใจนั่นเองแหละมันเป็นธรรมมันจึงใช้กายใช้วาจาทำพูดไปในทางที่มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นนี่เวลาผลมันอำนวยให้ เช่นอย่างเกิดมาในชาตินี้เมื่อร่างกายสมบูรณ์อย่างนั้นจิตใจก็ดีนี่เป็นคนใจดีมีเมตตาอารีมีใจคอกว้างขวางเพือแพรเมื่อเมื่อบุญกุศลร้องอำนวยผลให้ร่ลำรวยแล้วก็ไม่หวงแหนไว้บริโภคสัพพะตัว เรายังคิดเผื่อแผ่แก่คนอื่นอย่างที่เราเห็นกันมานั่นท่านผู้ที่สร้างบุญกุศลมามากเป็นผู้ได้มีภาวนาทางคิตใจพิจารณาเห็นร่างกายสังขารอันนี้ไม่ ยังไม่ยังยืนแล้วเกิดสังเวชเกิดเบืเบ่อหน่ายมาแต่ชาติก่อนนู้นแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะละกิเลสให้ขาดจากสันดาลได้เพราะอินทรีย์ยังอ่อนมันก็เป็นอุปนิส,สัยปัจจัยติดตามมา,าเกิดมาชาตินี้กุศลธรรมที่ได้สั่งสมอบรมมาโนกมรมิ กระตุ้นเตือนใจให้นึกถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนแห่งชีวิตมองเห็นชีวิตนี่ไม่มีแกนสารอะไรแล้วก็มองเห็นแจ้งในเรื่องบุญเรื่องบาปว่ามีจริง <c oughs> ผู้เช่นนั้นแหละจะเป็นผู้ที่ถอนตนออกจากการของเลือน เพราะว่าเบื่อหน่ายในการคลองเรือนมีแต่เว้นมีแต่ภัยมีแต่ความทุกข์ความยุ่งยากสารพัดผู้ใดคิดได้อย่างนั้นแสดงว่าแต่ชาติก่อนนั้นก็เคยภาวนามาเคยเจริญอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอารมณ์มามันถึงได้มากระตุ้นเตือนจิตใจในปัจจุบันนี้ ให้ระลึกได้ให้รู้ได้นี่เหตุปัจจัยแห่งชีวิตคนเรานะ่ะจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันขึ้นอยู่แก่การกระทําเมื่อบุคคลทำความดีในขั้นต้นมันสมบูรณ์แบบมาแล้วเนี่ยมันก็ มันก็มองเห็นว่ายังไม่สมบูรณ์พอก็ต้องการอยากทำความดีให้สูงขึ้นไปกว่านั้นอีกอันผู้มีอุปนิสัยวาสนามันถ้าเป็นอย่างนั้นนี่รักเช่นผู้ครองเรือนรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ได้แล้วอย่างนี้ก็ยังไม่จุใจยินดีที่จะรักษาศีลอุโบสถ ในวันแปดคำสิบห้าคำอีกด้วยมันก็ค่อยเลื่อนขั้นขึ้นไปอย่างนั้นจิตใจที่มันมีบุญกุศลหนุนส่งไอ้ผู้ที่อินรีแก่กล้าไปกว่านั้นก็อย่างว่านั่นแหละเห็นทุกข์เห็นภัยในการคลองเรือนก็จึงได้ถอนตัวออกบวช นุ่งขาวห่มขาวบ้างนุ่งเหลืองห่มเหลืองบ้างตามเพศตามภูมิแต่บางคนเนะ่ยก่อนมาบวชก็เห็นโทษเห็นภัยในการคลองเลือนจริงเมื่อบวชเข้ามาแล้วไม่ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรฝึกใจให้สงบไม่อบไม่ได้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ถูกกิเลสมันครอบงำเอาก็หวนระลึกถึงการคลองเรือนว่านั่นว่าเป็นสุขสบายเห็นการประพฤติพรหมจรรย์นี่เป็นทุกข์เดือดร้อนก็จึงได้ถอนตัวออกจากเพศพรหมจรรย์ลกลับไปครองเรือนตามเดิมในอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแต่ละคน ขึ้นอยู่กับวาทนาบารมีของแต่ละบุคคลนะมันเป็นอย่างนี้ที่ให้เห็นนะว่าชีวิตของคนเรานะ่ะมันจะ,จะเจริญขึ้นหรือมันเสื่อมลงมันอาศัยเหตุปัใจจัยในหนหลังมาสมทบเหตุปัจจัยในปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นเช่น,นอย่างว่า คนผู้ที่มีบุญได้ฝึกผลอบรมตนมาเคยคบหาสมาคมกับนักปรา์บัณฑิตมาแต่ก่อนอย่างนี้พอเกิดมาชาตินี้ไปเห็นนักปรา์บัณฑิตเขาแล้วนึกเรื่อมใสสศรัทธายินดีเข้าใกล้เข้าชิดปรึกษาไต่ถามข้อข้องใจงต่างๆ ไม่สนใจที่จะไปคบหาสมาคมกับคนพานคนที่บำเพ็ญตนเป็นนักเลงสี่ประเภทนั่นน่ะนักเลงเจ้าชู้นักเลงสูรานักเลงเล่นการพนันนักเลงคบคนชั่วเป็นมิตรผู้มีบุญไม่สนใจจะไปคบกับบุคคลเหล่านั้นสนใจคบค้าสมาคมแต่คนดี คนที่เว้นจากความเป็นนักเลงสี่จำพวกนั้นนักปราชญ์ก็จูงไปในทางดีเนะนหนทางแห่งการดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องแม้ว่าผู้นั้นจะออกบวชไม่ได้อยู่ครองเรือนมากับครองเรือนประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรมเป็นผู้มีศีลธรรมเป็นเครื่อง ดำเนินเป็นเครื่องเลี้ยงชีพเรียกว่าเลี้ยงชีพโดยศีลโดยธรรมคนผู้ที่ได้รู้จักผลทางคนทุกข์ได้แล้วนะแดีวหนทางไปสู่ทุกขก็รู้อย่างนี้มันก็เว้นทางที่จะไปสู่ทุกขนั่นพยายามดำเนินตามทางที่จะไปสู่ความสุขความเจริญ นี่เหตุปัจจัยชีวิตของคนเรานี่นะมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผู้ใดมีโอกาสได้ครหผาสมาคมกับนักปราช์บัณฑิตชื่นชมยินดีกับความดีของท่านแล้วนับว,ว่าเป็นลาบอันประเสริฐของผู้นั้นเพราะบุคคลผู้ที่บำเพ็ญเป็นสาวกบารมีเนี่ย อจะไปคิดค้นเรื่องสัจธรรมให้รู้แจ้งโดยตนเองเนี่ยไม่ได้มันต้องอาศัยผู้อื่นต้องอาศัยการบคปาสมาคมกับนักปราชบัณฑิตดังกล่าวมานั้นได้รับคำแนะนำจากนักปราชญ์ทั้งหลายจึงได้รู้จักหนทางออกจากทุกข์ได้ส่วนที่ท่านผู้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านั่น อันนั้นศึกษากับผู้อื่นบ้างคิดค้นคว้าเอาด้วยตนเองบ้างในตอนที่บาร,รมียังไม่แก่กล้ายังไม่เต็มบริบูรณ์อันเมื่อบุญบาร,รมีเต็มบริบูรณ์แล้วนี่พระองค์ไม่ได้ไปศึกษากับใครคิดค้นหาทางสัจสรู้โดยลำพังพระองค์เองพระพุทธเจ้าทุกพระโอษฐ ทุกพระองค์ย่อมบำเพ็ญมาอย่างนี้เหตุนั้นจึงได้ทรงพระคุณนามว่าสัมมาสัมพุทธโธแปลว่าพระผู้ตัดสรู้ชอบด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอนดังนั้นเมื่อเราไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ต้องรู้ตัว เมื่อเราช่วยตัวเองไม่ได้มันก็ต้องนอกน้อมหาท่านผู้รู้ผู้ฉลาดนั่นนั่นท่านจะได้แนะนําในทางที่ถูกต้องให้และจะได้แนะนําให้วิ่นจากทางพิษอันนี้มันมันเป็นไปอย่างนี้ชีวิตของมนุษย์เรานะ่ะมันเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ให้เข้าใจ อันบุคคลบางคนก็ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าอะไรแล้วแต่ไม่ได้แสวงหาคบค้าสมาคมนักปราบบัณฑิตตนคิดได้อย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นตนคิดเห็นผิดก็ทำไปตามที่มันเห็นผิดนั่นถ้าเห็นถูกก็ทำไปตามที่เห็นถูก ถูกไปบ้างผิดไปบ้างบางทีก็ผิดมากกว่าถูกอ้เช่นนั้นชีวิตของผู้นั้นจะไม่เจริญรุ่งเรืองไปได้เพราะเอาแต่ความเห็นของตัวเองความเห็นของตัวเองมันเจืออยู่ด้วยกิเลสมัน,นีดังนั้นจะให้มันถูกล้วนลวนไปไม่ได้เลยมเมื่อเราได้อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้า อาศัยนักปราชญ์ผู้ทรงไว้ซึ่งคำสอนของพุทธเจ้านำมาเนะนนำสั่งสอนชี้หนทางอันถูกต้องให้ชี้ทางผิดให้เมื่อรู้ทางทางผิดทางถูกแล้วมันก็เลือกเดินเอาวะนี่ทางไหนถูกก็เดินทางนั้นทางไหนผิดก็เว้นมันมันเป็นอย่างนี้ ชีวิตของคนเรามันจะเจริญรุ่งเรืองจะมีความสุขความเจริญจะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมบัติสามประการคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์ด้วยกายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติโคละสมบัติปัญญาสมบัติ นี่บุคคลผู้ฝึกต้นด้วยดีพบฝาสมาคมนักประราาบัณฑิตละความชั่วทำความดีมาโดยลำดับชาติบุญกุศลความดีก็ส่งชีวิตของมนนันให้สูงขึ้นไปโดยลำดับท่านจึงเรียกว่ามนุษย์สมบาตทีทนี้เมื่อเป็นมนุษย์ก็ทำความดีมีศีลมีธรรม สั่งสมบุญกุศลใส่ตนให้เต็มความสามารถบุคคลผู้ไม่ทำชั่วทำแต่วความดีอย่างนี้แต่ว่าบุญกุศลบารมียังไม่เต็มตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์น่าจะไปไหนแบบนี้เกิดสมบูรณ์ด้วยที่ผสมบัตินานา,นาประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ตนทำแต่เป็นมนุษย์มันไปอำนวยผลให้ในสวรรค์ ไม่ต้องทำมาค้าขายให้ลำบากเหมือนอย่างเกิดอยู่ในมนุษย์โลกนี้อาใัยผลบุญที่ตนทำในโลกนี้มันไปอํำนวยให้แต่บุญมันต้องมากพอสมควรมันจึงแกียนิรมิตอะไรต่ออะไรให้ได้ตามประสงค์ถ้าบุญไม่มากพอก็ไปสวรรค์ไม่ได้ก็ต้องวนเวียนเกิดอยู่ในมนุษย์โลกอันนี้แหละ าบุคคลผู้ที่มีบุญกุศลเนี่ยไม่ได้ไปสู่นรกอบายภูมิถ้าผู้ที่มีบุญมากกว่านั้นก็ไปสวรรค์ผู้เจริญฌานสมาบัติตายแล้วก็ไปสู่พรหมโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละทางเดินแห่งชีวิตของมนุษย์เราท่านภูระอาสวะกิเลส้หมดสิ้นไปแล้ว ท่านก็ดับขันเข้าสู่พระนิพพานนิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งไม่มีสุขอื่นยิ่งไปกว่าเลยเรียกว่าเป็นยอดแห่งความสุขทั้งหลายไม่ได้แสวงหาความสุขอื่นอีกแล้วบุคคลภูบรรรุถึงซึ่งพระนิพพาน ย่อมได้เสวยความสุขอยู่อย่างนั้นตลอดอนันตการด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าพุาะทุกพระองค์จึงสร้างบารมีเพื่อให้ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็ทั้งชักชวนหรือชักจูงผู้อื่นให้สร้างบารมีตามเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างว่า ถ้าบุคคลผู้ยังไม่เลื่อมใสต่อพระนิพพานแล้วไปยินดีแต่ในความสุขในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเท่านี้พอใจอยู่อยู่เท่านี้มันก็ต้องเที่ยวตายเที่ยวเกิดอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยไปเพราะว่าแม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์สมบัติเกิดเป็น ผู้เป็นคนมาแล้วสมบูรณ์ด้วยโภค่าสมบัติปัญญาสมบัติอะไรก็ช่างแต่รูปกายอันนี้มันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเมื่อบุญกุศลตกแต่งให้มีรูปร่างสวยสดงดงามแล้วก็ห่วงบ้นี้ห่วงไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บจากตายง่ายเวลารู้ว่าความแก่ความเจ็บ บีบขั้นเข้ามาก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อนแล้วห่วงสมบัติเข่าของเงินทองอะไรทารพัดอันโดยเหตุผลดังกล่าวมานี่แหละพระพุทธเจ้าจึงตัดว่าชาติความเกิดมันเป็นทุกข์เพืนชื่อว่าเกิดบ่อยๆนี่เป็นทุกข์หลายมแม้จะเกิดอยู่ในภพใดภูมิใดก็าทั้ง มันก็มีทุกข์อยู่นั่นแหละต่างแต่ามากและน้อยก,กากันเท่านั้นเองเช่นเทวดาอย่างนี้เวลาบุญกุศลอำนวยผลให้มีวิมานเป็นที่อยู่สบายพร้อมด้วยสมบัติอย่างอื่นๆอ,อันเป็นที่น่าลื่นเริงบันเทิงใจทีนี้อย่ยไูไปอยู่ไปเมื่อบุญกุศลมันใกล้จะหมดลง อาดอกไม้ที่ประดับประดาอยู่บนปราสาทนั้นสวยสดงดงามนั่นก็พลักทหิวเฉาเข้าไปผ้านุ่งผ้าห่มอะไรก็เศ้ามองไปอมองดูร่างกายอันนี้ก็ไม่สดชื่นลื่นเลิงเหมือนแต่ก่อนอย่างนี้เทวดาเมื่อมองเห็นนิมิตด,ดังกล่าวนั้นแล้วก็เศร้าใจเพราะอะไรถิ่นที่อยู่ ไม่อยากพลาดจากไปเคยได้สุขสบายในสถานที่นั่นมาแล้วนี่มันก็มีทุกข์เหมือนกันเทวดานะต่างที่ว่าทุกข์ไม่ไม่มากเหมือนอย่างมนุษย์โลกนี้อันนั้นแหละพวกพรหมก็เหมือนกันพรหมมีสุขมากกว่าเทวดาแล้วก็มีทุกข์น้อยกว่าเทวดาไปตามลำดับอย่างนั้นแหละ ถึงจะมีสุขมากเท่าไรมันก็สุขไปในช่วงระยะหนึ่งมันมีขอบเขตหมดเหตุหมดปัจจัยอันอำนวยความสุขให้นั้นแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปหาที่เกิดใหม่อีกแม้จะเป็นพรหมก็ตามต้องหมุนไปหาที่เกิดบางทีก็มาเกิดเป็นคนอีกบางทีไม่แน่ก็ไปเกิดเป็นสัตว์ก็ได้มันวัตตาสงสารอันนี้นะ ไม่แน่นอนเลยพระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดีท่านเจริญภาวนาวิปัสสนาเพ่งพิจารณาดูเหตุปัจจัยแห่งชีวิตนี่นะเห็นทะลุปุกงงไปเลยอย่างนั้นแล้วท่านจึงได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ทุกขาชาติปุนัปปุนังพระองค์เจ้าจึงเปล่งบุทานอย่างนี้ออกมาการเกิดบ่อยๆนี้เป็นทุกข์หลายนนะพุทธบริษัททั้งหลายก็ควรจะพิจารณาให้เห็นตามที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งบุทานอย่างว่านะั้นเพราะว่าทุกคนก็มีความทุกข์ติดตัวกันทั้งนั้นเลยแต่ มันทมีตัณหาเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์เหตุที่มันจะพ้นทุกข์เหล่านี้ไปไม่ได้เพ,เพราะตัณหาเนี่ยเป็นเหยื่อล่อตัณหาความอยากความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันดีงามต่างๆนี่นะอันสวยอันงามต่างๆเนี่ยนี่แหละเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์ ดังนั้นคนมันถึงพ้นทุก์ไปไม่ได้นักปราด์ููมีปัญญาทั้งหลายท่านไม่หลงเหนื่อร่อเหล่านั้นท่านผู้ออกบวชแล้วอย่างนี้ท่านก็ไม่หวนกลับไปหามันเพราะท่านมีปัญญามองเห็นแล้วว่ามันเป็นทุกข์มันไม่มีสาระแกนสารอะไรมีแต่ทุกข์มันทำให้เกิดความยินดีเพียงนิดหน่อย แต่แล้วมันทำให้เกิดความทุกโทมััสขับแค้นใจมากมายบุคคลผู้ไปติดไปคล้องอยู่ในกรรม,มคุณทั้งห้านั่นมันเป็นอย่างนี้แหละการภาวนาการเจริญปัญญาก็ต้องพิจารณาให้เห็นเหตุปัจจัยของชีวิตดังแสดงให้ฟังมานี่นะนี่ ต้องพิจารณาให้เห็นผู้ใดพิจารณาเห็นเหตุหปัจจัยแห่งชีวิตตามเป็นจริงอย่างว่านี่แล้วผู้นั้นก็ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาเหล่านั้นมันจะล่อหลอกมันจะแสดงมายาสาถถยอย่างไรมามันก็ไม่หลงแล้วทีนี้ไม่วันไหวนไปตาม ถ้าพูดถึงผู้ครองเรือนอย่างนี้บุญกุศลผลหลังอำนวยผลให้มีเงินมีทองเท่าของมากมายแล้วประกอบรูปร่างกายก็หลอด้วยอย่างนี้อ้าวก็มีเพศกงกันข้ามมันมายั่วยวนชวนให้หลงให้เมาก็หลงก็เมาไปตามสิ่งยั่วยวนนั้นๆน,น ชีวิตของคนนั้นก็ตกต่ำลงไปอีกแล้วจะไม่สูงขึ้นไปอีกต่อไปอ่ะ,อะเพราะว่าจิตมันตกต่ำไปแล้วตกเป็นทาสของตัณหาแล้วกลายเป็นนักเลงเจ้าชู้เป็นนักเลงสุราเป็นนักเลงเล่นการพนันไปแล้ววันนี้เงินทองเข้าของบุญกุศลทนหลังอำนวยให้ก็ย่อยยับลง ก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นเองนี่เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งใจภาวนาพิจารณาร่างกายนี้ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ลงไปแล้วมันจะมีมันจะได้ไม่หลงไม่เมาจะไม่ได้ตกเป็นทาตของกิเลสตัณหาดังแสดงมา